สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะเพื่อนๆ วันนี้นะคะเล็กมีเคล็ดลับดีๆเกี่ยวกับผิวหน้ามาบอกกันนะคะ เพราะว่าหลายคนถามเล็กเยอะมากว่าทำไมนะคะ หน้าของเล็กถึงขาวขึ้นแล้วก็สิวหายล่ะ เมื่อก่อนเล็กเป็นสิวเยอะมากนะคะ แล้วเล็กก็จะไปรักษาหน้าตามคลินิก แล้วผลที่ได้ออกมาก็คือเวลาเขากดสิวเนี่ยจะมีจุดด่างดำบนใบหน้า ซึ่งทำให้หน้าของเล็กเนี่ยเป็นแผลเป็นเยอะมากเลยนะคะ วันนี้ค่ะแนะนำเลยนะคะ ครีมบำรุงหน้าดีๆ กระปุกเดียวก็ช่วยเราได้นะคะ กับนี่เลยครีม shebe นะคะ สารสกัดจากดาวทะเลนะคะ สารสกัดตัวนี้ดีมากๆ เพราะว่านอกจากจะทำให้หน้าขาวใสด้วยนะคะ รูขุมขนตรงแก้มเนี่ยที่เมื่อก่อนกว้างมาก ก็เล็กลงนะคะ ใช้ง่ายค่ะ กลิ่นหอมด้วยนะ แต้มลงไปที่ใบหน้าของเราเลยนะคะ ใช้ตอนเช้าก่อนแต่งหน้าไปทำงานนะคะ แล้วก็ก่อนนอนนะคะ แค่นี้เองนะคะ เล็กชอบมาก เล็กติดใจ ใช้มาหลายกระปุกมากๆเลยนะคะ อยากจะให้เพื่อนลองใช้ดูนะคะ ใช้แค่2ครั้งเองนะคะ ที่สำคัญเนื้อครีมเนี่ย เกลี่ยง่ายมากด้วย เกลี่ยง่ายแล้วซึมเร็วนะคะ เวลาเราแต่งหน้าไปทำงานเนี่ยติดทนแทบจะไม่ต้องเติมแป้งเลย ชอบมากใครๆก็ทัก เมื่อก่อนนะคะ เล็กเป็นสิวนะคะ เล็กก็จะไปกดมันแล้วก็จะเป็นแผลเป็นใช่ไหมคะ ที่สำคัญเวลาเล็กบีบสิวเนี่ยบีบแบบนี้แหละค่ะ ตัวดีเลยนะคะ ทำให้เราเป็นหลุมสิวนะคะ หลุมสิวเนี่ยใครๆก็รู้ว่ารักษาหายยากมาก shebe เนี่ยแหละค่ะทำให้หลุมสิวของเล็กตื้นด้วยความรวดเร็วเลยนะคะ อยากจะแนะนำนะคะ ใครที่มีปัญหาแบบเล็กนะคะ นอกจากจะช่วยเรื่องสิวเรื่องผดแล้วนะคะ รอยแผลเป็นแล้ว หน้าของเราก็ใสขึ้น ขาวขึ้นด้วยนะคะ มั่นใจเวลาไปทำงานไปออกอีเวนต์ต่างๆนะคะ เพื่อนๆก็ลองใช้ดูนะคะ กล่องสีชมพูแบบนี้ หาซื้อง่ายนะจ๊ะ ใช้แล้วจะติดใจแบบเล็กนะคะ เรามาหน้าขาวหน้าใสหน้าฟรุ้งฟริ้งไปด้วยกันนะคะ บ๊ายบาย